มาส่องความเคลื่อนไหวล่าสุดของ YG Entertainment ต้องบอกเลยว่านาทีนี้ทวิตเตอร์แทบจะลุกเป็นไฟกันเลยทีเดียว สำหรับเรื่องราวสุดร้อนแรงของค่าย YG Entertainment ที่ได้ส่งสี่สาว BLACKPINK ไปโกอินเตอร์ถึงประเทศฝรั่งเศส ไปร่วมงานกับ ambassador ตามแบรนด์ของตน แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นว่าสาวลิซ่านั้นไม่ได้ไปร่วมงานซะงั้น ส่วน member อีก สาม คนอย่างโรเซ่ จีซู และเจนนี่ ก็ได้ไปร่วมงานตามปกติ และค่ายก็ได้ออกมาแถลงการว่าที่ลิซ่าไม่ได้ไปร่วมงานอีเวนต์ เพราะสถานการณ์แพร่ระบาดโควิด สิบเก้า จึงไม่สามารถไปร่วมได้ หลังจากคำแถลงนี้จบแฟนคลับลิซ่าก็ได้มาติดแฮชแท็ก วาย จี Let Lisa Do Her Work จนติดเทรนด์ระดับโลกและตอนนี้ก็อยู่ที่ สี่ ล้านกว่าทวิตแล้วเป็นที่เรียบร้อย จนตอนนี้ YG โดนคว่ำบาตรไปแล้ว เจ็ด ประเทศมีทั้งไทย จีน อินเดีย เปรู อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ และมาเลเซีย ต้องบอกเลยว่าสาวลิซ่านั้นมีอิทธิพลต่อค่าย YG จริงๆ และวันนี้จะพาทุกคนไปส่องความเคลื่อนไหวล่าสุดของ YG กัน อย่างล่าสุด Twitter YG Family ได้ออกมาทวิตโปรโมทเกี่ยวกับศิลปินในค่ายอย่าง G-Dragon และพักซึงยุนเท่านั้น ไม่ได้มีการออกมาแถลงเกี่ยวกับลิซ่าใดๆ ส่งผลให้แฟนคลับลิซ่าได้เข้าไปเม้นถามใต้โพสต์โปรโมทว่าทำไมกิจกรรมของศิลปินในค่ายคนอื่นใน YG ถึงไม่ถูกจำกัดในขณะที่ YG จำกัดกิจกรรมของลิซ่ามาโดยตลอด แต่บางคนก็บอกว่าทำไมบลิงถึงได้มาวิจารณ์ลิซ่าที่นี่ พวกนี้เป็นเนื้อหาของศิลปินคนอื่นมันไม่สุภาพเลยที่ทำแบบนี้ ถ้าจะพูดอะไรเกี่ยวกับลิซ่าก็ไปคอมเมนต์เนื้อหาลิซ่าได้เลย จะได้เห็นแน่ ต้องบอกเลยว่างานนี้คงไม่จบง่ายๆ เพราะว่าบรรดาแฟนคลับของลิซ่าต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ YG ทำแบบนี้กับลิซ่า อย่างไรก็ตามขอส่งกำลังใจไปให้สาวลิซ่าด้วยนะคะ